สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีมีน หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีมีน ในช่วงเดือนนะคะ พฤษภาคม 2565 ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นคนที่เกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคมค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยในความล่าช้าเนาะด้วยปัญหาทางสุขภาพก็เลยทำให้คลิปนี้ออกมาช้ากว่ากำหนดไปค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ แต่ก็ตั้งใจที่จะทำให้กับชาวราศีมีนนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีมีนจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะไพ่ตรงกลางของคุณคือ Strength ค่ะ Two of Wands Ace of Wands นะคะ Page of Wands นะคะ The Hierophant Six of Cups Five of Swords นะคะ Four of Swords King of Wands และใบสรุปท้ายของคุณคือ The Sun ค่ะลูกตาลมองว่าเดือนนี้ชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะปังมากนะคะ เอาอยู่ในทุกสถานการณ์ ผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ support สนับสนุนนะคะ มีโอกาสที่คนรักเก่าจะกลับมานะคะ มีโอกาสเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆ มีโอกาสปังได้ค่ะสำหรับเดือนนี้ค่ะในมุมของการงานแล้วก็การเงินค่ะ Five of Swords แล้วก็ Four of Swords ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าคนที่เคยรับปากว่าจะช่วยเหลือเรานะคะ หรือว่างานต่างๆอะค่ะที่เราเคย plan ไว้มันอาจจะมีอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจเราสัก 100% นะคะ ทีมงานไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงที่ผ่านมา มันจะทำให้คุณเหนื่อยเหมือนแบกรับภาระอะไรค่อนข้างเยอะนะคะ คนที่เคยรับปากว่าจะช่วยเหลือก็จะแบบหลีกลี่หนีหน้าไป หรือว่าลูกค้าที่เคยแบบ มาใช้เราเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะแบบเหมือนไปใช้เจ้าอื่นบ้าง แต่สิ่งที่ดีก็คือตัวของ Four of Swords เนี่ยคุณเหมือนกับจะใช้โอกาสนี้เป็นการเหมือน กลับมาทบทวนตั้งสตินะคะ แล้วก็พยายามเตรียมตัวใหม่เพื่อแบบต่อสู้ในครั้งใหม่ต่อไปนะคะ ตัวของ Strength King of Wands แล้วก็ The Hierophant ขึ้นมา ลูกตาลมองว่าคุณมี back ที่ดีนะคะ คุณมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ หรือว่ามีคุณพ่อนะคะ มีอาจารย์ที่ดี มีคนที่แบบคอย support ที่ดี หรือตัวคุณเองค่ะ มี passion ที่ดีในเรื่องของการงานมากๆ มีความรู้ความสามารถ สิ่งที่เกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มันทำให้คุณได้กลับมาตั้งสติแล้วก็วางแผนใหม่ Strength ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณจะมีความเก่งความสามารถนะคะ คุณสามารถควบคุม control ทุกอย่างได้อยู่ในกำมือของคุณเลยนะคะ มาถามว่าสิ่งที่เจอเนี่ยมันหนักหนาสาหัสไหม มันไม่ได้เบานะ <laughs> ตอนรู้สึกว่า Strength ขึ้นมา คือมันเหมือนแบบมันมีปัญหาอยู่แต่สามารถควบคุม control ทุกอย่างได้ ด้วยสติปัญญาด้วยในเรื่องของคุณธรรมของคุณ การที่คุณพูดอะไรไปอะค่ะ มันเหมือนวาจาของคุณมันจะศักดิ์สิทธิ์ในช่วงนี้นะคะทำอะไรอะค่ะนึกถึง สิ่งที่ดีงามนะคะ มันจะทำให้คุณก้าวหน้าก้าวกระโดดไปได้ในที่สุดนะคะ Two of Wands แล้วก็ Ace of Wands ขึ้นมาบางคนอาจจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ หรือมองหาช่องทางในการทำเงินเพิ่มเติมนะคะ หารายได้เสริมก็มีโอกาสดีเนาะ งานด้านครูอาจารย์ งานด้านบริหารต่างๆนะคะ หรือว่างานที่เป็นเรื่องของเด็กๆนะคะ เรื่องของการแบบดูแลเด็กผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กต่างๆ เดือนนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆนะคะ แล้วก็ตัวของ Page of Wands The Sun ขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีความปังเกิดขึ้นได้นะคะ The Sun ขึ้นมาเป็นใบสรุปเนี่ยแต่มองว่าอะไรที่เคยเป็นประเด็นปัญหานะคะ มันจะทำให้คุณผลักดันให้คุณก้าวไปอีกระดับหนึ่ง แล้วก็มีความปังมากๆนะคะ อาจจะโดดเด่น แต่สิ่งที่ต้องระวังของ The Sun ก็คืออีโก้เนาะ บางครั้งที่เราเด่นเรามีชื่อเสียงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เวลาที่ขึ้นก็อย่าให้แบบเหมือนหลงระเริงนะคะ อยากให้มองคนรอบข้างด้วยเนาะ เพราะว่าบางครั้งอะค่ะ การที่เราเด่นมากเกินไปก็ระวังคนอิจฉาไว้ด้วยละกันเนาะสำหรับเดือนนี้นะคะ ในส่วนของการเรียนค่ะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนงานกลุ่มเราเหมือนแบกภาระทำงานคนเดียวนะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะกลับมาตั้งสติหรือว่าสิ่งที่ดีคือของชาวราศีมีนคือมีผู้ใหญ่ support สนับสนุนหรือเราเองค่ะ เหมือนแบบพอเราเจอปัญหาเราตั้งสติมากขึ้น เราหาข้อมูลมากขึ้น เรามี passion กับมันมากขึ้น แล้วก็ตัว The Hierophant ขึ้นมาเนี่ยครูอาจารย์เป็นที่ปรึกษาที่ดี ลองเข้าหาท่านนะคะ ก็ขอคำปรึกษาจากท่านจะให้ keyword ที่ดี จะให้ guideline ที่ดีกับชีวิตเราค่ะ ตัวของ Strength ขึ้นมานะคะ พี่ลูกตาลมองว่าน้องๆชาวราศีมีนเนี่ยจะมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ จะสามารถควบคุม control สถานการณ์ทุกอย่างไปได้นะคะ Six of Cups ขึ้นมาในมุมของการเรียนเนี่ยพี่ตามองว่าการเรียนเราอาจจะต้องถ้าอยากได้คะแนนดีเนาะคะแนนสุดท้ายอะ The Sun ขึ้นมามันได้ดีอยู่แล้วแหละแต่ว่า Six of Cups บ่งบอกว่าเราเองอาจจะหาติวเตอร์ที่เป็นลักษณะเหมือนพี่น้องเรารู้สึกว่าเหมือนเป็นติวเตอร์ลักษณะนั้นก็อาจจะช่วยเหลือเราได้เหมือนกัน หรือว่าสอบถามรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ หรือว่าเอาข้อสอบเก่านะคะมาลองทำดูนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบผลักดันเราให้แบบเหมือนมีโอกาสในการที่ได้คะแนนสูงมากขึ้นนะคะ มีโอกาสเนี่ยอาจจะแบบเรียนภาษาที่2หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ มันเหมือนแบบมีโอกาสที่เรียนปริญญา2ใบก็ได้ หรือว่ามีภาษาที่2อะไรเงี้ยค่ะ เกิดขึ้นได้ แล้วก็เดือนนี้ใบสรุปเป็น The Sun เนาะไม่ต้องพูดเยอะนะคะ โดดเด่นคะแนนดีนะคะ ถามว่ามันดีมาจากอะไรมาดีจากการที่เราตั้งสติ แล้วก็มี passion ควบคุมสถานการณ์ พี่ตามบอกว่ามันไม่ได้ง่ายนะกว่าที่เราจะได้ The Sun นะแต่ว่าพี่ตามมองว่าชาวราศีมีนจะอดทนพยายาม แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจบางคนอาจจะหาการเรียนพิเศษเพิ่มเติมหรือว่าอ่านหนังสือ2เล่ม <laughs> ถูกไหมคนอื่นอ่านเล่มเดียวเราอ่าน2เล่ม3เล่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนเราขยันมากขึ้น เรามีสติมากขึ้น มันอาจจะมาจากความกลัวของเราก็ได้นะคะ แต่กลัวแบบนี้มันเหมือนแบบกลัวในทางที่ดีอะสุดท้ายเราสามารถควบคุม control สถานการณ์แล้วก็โดดเด่นได้ในที่สุด ในเรื่องของการเรียนเนี่ยพี่ตามมาว่าคะแนนออกมาค่อนข้างดีนะคะ แต่อยากให้เตือนนิดนึงก็คืออย่าลืมว่าจะต้องมีความนอบน้อมอยู่ในตัวเนาะมันจะทำให้เราเป็นเด็กที่น่ารักนะคะ ในสายตาของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ในมุมของความรักนะคะ คนโสดเนาะตัวของ Five of Swords ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีภาวะที่มีอีโก้ เราอาจจะรู้สึกว่าแบบไม่มีใครเราก็อยู่ได้นะคะ แต่ว่าพอมาทบทวนดีๆนะคะไพ่ขึ้นมาบอกว่าขอให้เราทบทวนดีๆค่ะ จริงๆเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะเจอกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือชาวราศีพฤษภเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้นะ แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเจอกับแฟนเก่าคนรักเก่า หรือคนในวงสังคมเก่าๆแนะนำคนใหม่ๆเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ อาจจะมีมากกว่า1คนด้วยซ้ำไป แต่อยากให้คุณคัดเลือกคนดีๆ แต่มองว่ามีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่เป็นต่างชาติต่างภาษาได้ หรือว่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ ก็จะมีโอกาสมาก จริงๆเด็กก็มีแหละ แต่ว่าถ้าถามอะในเปอร์เซ็นต์แล้วอะมันเหมือนกับมีผู้ใหญ่เป็นมากกว่านะคะ หรือว่าเป็นเด็กที่มีวุฒิภาวะเป็นผู้ใหญ่ลักษณะนั้นเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นคนลักษณะที่แบบมี passion มีความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่โดดเด่นนะคะ หน้าตาดีเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับเดือนนี้นะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นภาวะที่เราใช้อารมณ์เข้าหากันนะคะ แต่ว่าเดือนนี้อาจจะเหมือนตั้งสติกันได้มากขึ้น คุยกันด้วยเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่ มีหลักการและเหตุผลมากขึ้น อาจจะมีการง้อคืนดี อาจจะมีการเหมือนกับหาโอกาสในการเริ่มต้นกันใหม่ และใบสุดท้ายเป็น The Sun เนี่ยขึ้นมาเนี่ย แต่มองว่าสุดท้ายความรักของคุณจะกลับมาเบ่งบานได้เหมือนเดิมนะคะ แต่สิ่งสำคัญค่ะ ถ้าอยากจะเสริมดวงเรื่องของความรัก อาจจะต้อง1คือลดอีโก้นะคะ 2คืออาจจะตัวของ Six of Cups ขึ้นมาเนี่ยอาจจะเอาหนังเก่าหรือไปดินเนอร์ที่บรรยากาศเดิมๆที่เราเคยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสริมความรักด้วยของที่มันเหมือนแบบเป็นธาตุไฟเนาะ ธาตุไฟคืออะไร คือความเซ็กซี่ขี้เล่นเป็นกันเอง นึกออกไหม เราทำให้แบบว่าบรรยากาศของเราให้มันมี activity ร่วมกันมากขึ้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นได้นะคะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะมีลูกมีบุตรได้นะคะ มีโอกาสเป็นเด็กผู้ชายค่อนข้างสูงด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้ ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหาอะไรค่ะ เดือนนี้อาจจะสามารถเคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้ แล้วก็ควบคุม control สถานการณ์เรื่องของความรักของคุณได้ดีค่ะ ในด้านของสุขภาพนะคะ เดือนนี้เนี่ยต้องระวังในเรื่องของการเครียดวิตกกังวลนะคะ คุณเองอาจจะได้รับภาระหน้าที่ในความเรื่องของแบบเหมือนความรับผิดชอบค่อนข้างสูงนะคะ ระวังความเครียดมากหรือว่าแบกรับภาระอะไรมากๆ ระวังล้มหมอนนอนเสื่อได้นะคะ บางคนอาจจะจับงานหลายทางนะคะ ต้องบริหารจัดการเวลาดีๆนะคะ ระวังเรื่องของพวกลมแดดหรือว่า อยู่ในที่ร้อนมากเกินไปนะคะ ในด้านของการทำบุญนะคะ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญลงศพนะคะ การทำบุญกับศาสนสถานต่างๆ การบริจาคของเก่านะคะ หรือว่าการให้พวกแสงสว่างต่างๆเนาะ จะเป็นเทียนก็ได้นะคะ การบริจาคเทียน การบริจาคค่าน้ำค่าไฟนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับคุณค่ะ อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดค่ะ ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ